Littlezohoro สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม นะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ channel นี้ใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาราศีตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือโหราศาสตร์สากล หากใครอยากทราบวิธีการตรวจสอบลัคนา สามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะคะใน Facebook Page Littlezohoro นะคะ พิมพ์เหมือนชื่อ YouTube Channel เลยนะ แล้วก็พระเอกของเรานะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นไพ่นะคะ The Light Seers Tarot นะคะนะช่วยออกคำพยากรณ์ให้เรา คลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์โดยรวมนะคะ เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไปนะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นการฟังโปรดใช้วิจารณญาณเนาะ การเข้ามาฟังทำนายดวงชะตาไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะคะนะ หากสิ่งใดเป็นประโยชน์คุณสามารถนำไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิตของคุณได้นะคะ แต่คุณต้องฟังอย่างมีสตินะ อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะ แต่ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวคุณเองทำได้นะคะ แต่ต้องไม่เกินวาสนาเดิมของเราที่เรามีนะ มาดูกันซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้บ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ Eight of Cups นะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากเลย ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ เป็นไพ่ Eight of Cups เป็นไพ่หนึ่งถ้วย เดือนนี้คุณจะเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์นะคะ emotional นะ สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสุขกายสบายใจ คุณอาจจะได้เข้าไปทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับศิลปะดนตรีของสวยงามอะไรอย่างนี้ก็ได้ ของกินก็ได้นะ ในมือมีถ้วย บิงซูหรือเปล่า อ่ะ ใบที่สองนะคะ จะเป็น The Wheel นะคะ The Wheel เป็นไพ่แห่งโชคชะตานะคะ หรือ Wheel of Fortune นั่นแหละนะ กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยกำลังนำพาชีวิตคุณนะคะ ขยับขยายไปสู่ในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ อะไรที่มันเคยเป็นปัญหาอยู่นะ ปัญหานั้นจะถูกคลี่คลายนะคะ ไปด้วยเวลานะคะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณแค่ปล่อยให้เวลาเขาทำงานไปเท่านั้นเองนะคะ ปัญหาหลายๆอย่างมันก็จะถูกคลี่คลายลงได้เองนะ ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่ Three of Cups นะคะ เป็นไพ่สามถ้วย ไพ่สามถ้วยเนี่ยมีผู้หญิงสามคนกอดกันนะคะ แล้วก็กำลังดูดาวอยู่นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าคุณน่าจะมีข่าวดีหลายเรื่องนะตั้งแต่ Ace of Cups และ Wheel The Wheel ละไพ่แห่งโชคชะตา สิ่งที่คุณจะได้เจอในเดือนนี้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ มันถึงเวลาแล้วล่ะ ความดีที่คุณทำมาในอดีตมันน่าจะเริ่มส่งผลให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ รวมถึงไพ่สามถ้วย บ่งบอกถึงการมาของข่าวดี การได้พบปะเพื่อนฝูงนะคะ อย่าลืม social distancing กันด้วยนะจ๊ะ นะ มาดูใบที่สี่สี ใบที่สี่เป็นไพ่ Six of Wands นะคะ พลังงานรอบๆตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎเดือนนี้ดีมากๆเลย Six of Wands เป็นไพ่แห่งชัยชนะนะ เห็นไหมผู้หญิงคนนี้อยู่บน stage มีคนมาแสดงความยินดีแสดงว่าผลงานทั้งหมดทั้งมวล สิ่งที่คุณได้ทำงานหนักมานะ ความสำเร็จมันจะมาปรากฏกับคุณแล้วล่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้ อ่า Chariot นะคะ ไพ่ Chariot เป็นไพ่ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเดินทาง เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการพยายามจัดการ balance นะคะของของกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะ การเผชิญหน้ากับปัญหาอุปสรรคด้วยความกล้าหาญนะคะ ความพยายามและอุตสาหะนะ ของคุณไม่สูญเปล่าแน่นอน ไพ่แกนกลางของคุณในเดือนนี้นะคะ ส่งถึงพลังงานดีๆ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มีการ action ที่ดี จังหวะเวลา timing เป็นใจหากใครอยากจะเริ่มกิจการใหม่ มีแผนการเดินทาง เดินทางไปทำอะไรก็แล้วแต่ถึงใจอยากจะไปก็เถอะนะ แต่ก็ดูด้วยนะคะ อาจจะต้องรอนิดนึงนะว่า เขาให้ไปได้หรือยังนะ อ่า Devil นะ ใครที่ทำกิจการส่วนตัวนะคะ ในช่วงนี้ไพ่ Devil มาแล้ว บ่งบอกได้เลยว่า คุณเตรียมรับมือกับการงานที่กำลังถาโถมเข้ามาได้เลยนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องกลับมา active มาไพ่ active ก็มาทันที ไพ่แห่งการลงมือทำนะคะ King of Wands นะคะ เจ้าของกิจการเนี่ย จะเป็น timing ที่ดีมากๆเลยดูจากพลังงานของไพ่แล้ว มาดูต่อ เป็นไพ่ The World ว้าว พลังงานของคุณในเดือนนี้โดยรวมเราดีจริงๆ The Magician นะคะ มาดูใบสรุปกันสิ ขออภัยนะคะ ไม่สบาย อ่า ไพ่ใบสรุปก็คือไพ่ Six of Cups นะคะ อ่า พลังงานของความรักค่อนข้างโดดเด่น ไพ่ถ้วยโดดเด่นนะคะ Major Arcana เข้ามาหาคุณเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ใบ ห้าใบนะ ในเดือนมิถุนายนนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ได้ไพ่ Major Arcana ทั้งหมด ห้า ใบนะคะ ก็จะมี นี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ห้า ใบ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ มีการเปลี่ยนแปลง ในระดับที่มีความสำคัญกับชีวิตคุณหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร นะ การเคลียร์งาน อะไรที่มันติดค้างมานานเนี่ย อะไรที่มันเป็น Devil ที่มันถาโถมเข้ามามันคาราคาซังอยู่มาเนิ่นนานเนี่ย มันจะค่อยๆคลี่คลายไปบอกแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การ stuck เรื่องเงิน งานเงินความรักเนี่ย โดยดูโดยรวมแล้วนะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ จนถึงค่อนข้างดีมากนะคะ นะไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่มาหลายๆอย่าง ใครคิดจะเริ่มต้นกิจการใหม่ ขอให้คุณใช้วิธีการในการแบบ เขาเรียกว่าต่อยอดกิจการเดิมนะ ต่อยอดกิจการเดิมให้มันงอกเงยอ่ะ มันจะดีกว่านะ ส่วนคนที่ทำงานที่มีการเดินทางเยอะๆเนี่ยค่ะ จะค่อนข้างนำความสำเร็จ แล้วก็นำโชคดีมาให้ มันก็จะเหนื่อยนิดนึงอะนะ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไร มันอาจจะต้อง ปรับวิธีการ มันมีโควิด crisis ใช่ไหม มันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของเราบ้าง ถ้าเกิดเราทำงานแบบเดินทางอะไรเงี้ย มันจะยุ่งยาก แล้วก็ล่าช้านิดนึง แต่มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เดือนนี้คุณมี คุณมีเขาเรียกว่าระดับพลังงานของ emotional ค่อนข้างดี แล้วคุณก็มีการลงมือทำที่สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้น อย่ากังวลเลยนะ การงานคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีทุกอย่าง โดยเฉพาะงานที่ งานที่คุณทำมานานแล้ว งานที่ใช้ประสบการณ์ส่วนตัวที่คุณจัดการได้เองทุกอย่างอะค่ะ King of Wands เนี่ยมันคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ เป็นคนถ้าเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าคุณคนเดียวสามารถดูแลทั้งร้านได้หมดเลยนะ แต่ร้านเนี่ยกิจการเนี้ยจะขาดคุณไม่ได้คุณจำไว้นะ ถ้าคุณทำกิจการส่วนตัวเนี่ย เดือนมิถุนายน ถ้าคุณอยากให้มันราบรื่น คุณห้าม เขาเรียกว่าอย่าไว้วางใจอะไรง่ายๆนะคะ ยังต้องมีความรอบคอบอยู่นะ เพราะว่า The Devil มันปรากฏขึ้นมานะ อะไรที่มันคลุมเครือนะคะ อย่าไปอย่าไปทำนะคะ พยายามทำอะไรที่ มันโปร่งใส นะ แล้วความสำเร็จจะมา ในเดือนนี้มันมีเกณฑ์ที่มันจะมีลูกค้าขาจรเข้ามานะคะ มีลูกค้าเก่าๆเขาคิดถึงเรานะ เนี่ย เขาจะคิดถึงเรา แล้วถ้าเขาจะต้องการซื้ออะไรเนี่ย เขาจะนึกถึงคุณเป็น เป็นคนแรกๆเหมือนกันนะ เพราะคุณก็เป็น คุณเป็น partner ที่ดีของเขานะ คุณเป็นหุ้นส่วนที่ดีของเขา แล้วเขามองว่าเขาซื้อขายกับคุณเขาเกิดความสบายใจนะ เขาก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ The Magician ก็สำคัญเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่เนาะ นี่เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ แต่ Magician เป็นการเริ่มต้นใหม่ อะไรที่คุณคิดไว้ เดือนมิถุนายนถ้าคิดอยากจะทำอะไรนะคะ คุณจะได้เริ่มลงมือทำแล้วล่ะ มี Magician ปรากฏขึ้นมา คุณจะได้เริ่มลงมือทำให้มันเป็นรูปเป็นร่าง ไม่ใช่เพียงความคิดอีกต่อไปนะ แต่จะเห็นเป็นกิจกรรมที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะ หลายๆคนอาจจะคิดจะหุ้นรวมหุ้นกับเพื่อนนะคะ ก็ได้นะ กิจการที่มีหุ้นส่วน การงานที่มี partner มีทีมนะ จะสามารถจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีเรียกอย่างนี้ดีกว่านะ การสื่อสารกับต่างประเทศหรือคนไกลเนี่ยก็จะได้รับ เขาเรียกว่าความร่วมมือที่ดีได้รับผลลัพธ์ที่ดีเช่นกันนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ มันก็มีแต่เรื่องดีๆอะเนาะ อืม งานกับงานที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับองค์กรต่างประเทศหรือองค์กรใหญ่ๆนะคะ โฟลว์มันจะเป็นไปได้ดีขึ้นนะ ไพ่แห่งการเดินทาง ไพ่แห่งการสื่อสารติดต่อกับต่างประเทศนะคะ เป็นผลลัพธ์ที่ดีนะ ใครจะเซ็นสัญญาเนี่ยมีโอกาสจะได้นะคะ ใครใครที่ไปคุยเรื่องสัญญาซื้อขายกันเนี่ย มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีนะ ถ้าคุณกำลังมองหา partner หุ้นส่วนนะคะ ลองกลับไปคุยกับเพื่อนคุณนะ หรือลูกค้าคนเก่าๆ เพื่อนสนิทมิตรสหายหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นบริษัทที่เป็นคู่ค้ากันมานานนะ น่าจะได้คำตอบที่ดี เอาล่ะมาดูเรื่องการเงินกันบ้าง Financial ของคนกรกฎในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ดูโดยรวมแล้วเนี่ยข่าวดีทางการเงินเนี่ยมันก็มาอยู่แล้วจากไพ่ The Wheel of Fortune นะ โชคลาภมีไหม โชคลาภน่าโชคลาภทางการเงินของคุณน่าจะมาจากเพื่อนฝูงนะคะ นะ ใครจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยก็ลองมองดูอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับยานพาหนะนะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าคนมันเข้ามาเยอะนะคะ ขออภัยนะคะ อ่า การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ การเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามีไหลออกไหม มีไหลออกบ้างเหมือนกัน หลายท่านน่าจะมี เขาเรียกว่าคล้ายๆกับการใช้หนี้สินนั่นแหละ มันมี มันมี มันก็ต้องทยอยจ่ายไปบ้าง แต่มันก็ไม่หนักหนาสาหัสนะ ดูโดยรวมแล้วจะมีเหลือให้เก็บนะคะในเดือนนี้ ใครรอคอยเงินก้อนก็มีโอกาสจะได้ข่าวดีนะคะการเงินเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้มาจากการเดินทางค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ คือยิ่งเดินทางหาเงินเงินก็ยิ่งเข้ากระเป๋านะ แต่มันก็มีเข้ามาไหลไปแหละ เดวิลมันเหมือนกับว่ามันมีภาระเงินก้อนที่คุณอาจจะต้องจ่ายไปโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนใหญ่มันมักจะเป็นภาระทางด้านหนี้สินนะ จ่ายบ้านจ่ายรถ อะไรประมาณนี้ การเงินถ้าทวงหนี้ได้ไหมทวงหนี้คุณมีโอกาสที่จะได้นะ แต่คุณต้องพูดกับเขาดีๆนะ พูดดีๆนะคะ แล้วคุณจะได้เงินนะ อาจจะไม่ได้ได้ทั้งหมดทั้งก้อน แต่ว่าคุณก็จะได้คืนมาบ้าง แล้วอาจจะได้คืนมาในจำนวนที่คุณพึงพอใจนะคะ นะ เรื่องการเงินถ้าใครขอเครดิตสินเชื่ออยู่คุณมีโอกาสจะได้ข่าวดีเช่นกัน เพราะว่าเนี่ยโชคชะตาแห่งการเป็นหนี้มาหาคุณแล้วนะคะ <laughs> เอาล่ะ มาดูเรื่อง ความรักความสัมพันธ์กันบ้าง เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีไพ่ Oracle เพิ่มเข้ามาจากเดือนที่แล้วด้วยนะ เป็นไพ่ Oracle สองสำรับนะคะ ตัวนี้ เรื่องความรักสำหรับคนโสดนะ ขอเรื่องความสัมพันธ์สามใบ Trust นะคะ คนโสดมีแนวโน้มที่จะไปแอบชอบเพื่อนได้นะ Three of Cups มันก็เป็นเพื่อนเราได้นะ มีโอกาสที่คุณจะได้พบรักจากการเดินทางนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบรักจากคนในที่ทำงานนะ อย่างไรก็ตามก็ระวังคนที่เขามีเจ้าของแล้วเนี่ย เขามาชอบคุณด้วย หรือ ถ้าคุณไปในสถานที่ที่เขาเรียกว่ามันเป็น Public สถานที่สาธารณะ คุณก็มีโอกาสที่จะเจอเขาเหมือนกัน ถ้าเป็นในสภาวะปกติมันก็คือกลุ่มที่อโคจรอะไรแบบนี้ มีโอกาสที่จะพบรักหรือมีคนเข้ามา ในสถานการณ์แบบนั้นนะคะ เนี่ยแต่มันค่อนข้างโดดเด่นว่ามันอาจจะได้ พบรักหรือ พบคนที่ถูกใจนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ อาจจะมาจาก โซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ เนี่ยเพราะมันมี Magician ด้วยนะ มันเป็นไพ่แห่งการติดต่อสื่อสาร ซึ่งอาจจะรู้จักกันทางออนไลน์นะ จริงๆเป็นคนที่เดือนนี้เนี่ยก็มีเสน่ห์นะครับ คนรอบข้างเขาจะรู้สึกว่า เออ คุณดูมีพลังงานที่ดีดูน่ารักนะ ดูสดใสร่าเริง ไป นี่ ไพ่ Oracle ออกมาค่อนข้างดีนะคะ ไพ่ใบแรกนะ คนโสดนะ ขอให้คุณเชื่อมั่นเชื่อใจนะคะ ถ้าเกิดคุณกำลังคบใครอยู่นะคะ คุยกับใครอยู่เนี่ย ขอให้คุณเชื่อใจนะคะ trust นะ This situation is calling for you to have faith นะคะ สถานการณ์แบบนี้นะ ช่วงโควิด crisis อย่างนี้ หรืออะไรก็ตามมันอาจจะขาดการติดต่อสื่อสารไปบ้าง แต่คุณจะได้การติดต่อจากเขานะ ส่วนคนที่โสดสนิทเลยนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะ ว่า สถานการณ์ความรักที่คุณสัมผัสได้เนี่ย มันเป็นอย่างไร ถ้าคุณรู้สึกว่ามันจริงก็คือขอให้เชื่อนะคะ ใบที่สองนะ True Love This is the romance of a lifetime คือถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้นะคะ เนี่ย ไพ่หนึ่งถ้วยมันมีโอกาสพบรักอยู่แล้วล่ะ อ่ะ ถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้ มีโอกาสสูงมากที่เขาจะกลายมาเป็นรักแท้ของคุณได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ เป็นการถูกใจแบบคนรัก มันไม่ใช่การถูกใจแบบเพื่อนกัน เพื่อนสนิทมิตรสหายอะไรอย่างนี้ ไม่ธรรมดานะ อาจจะสามารถพัฒนาไปเป็นคนรักกันได้ในอนาคตนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ very soon Very soon นะ ถ้าใครยังไม่มีใครเข้ามานะ เขาบอกว่าจะมาเร็วๆนี้แหละ Clearly decide what you want so that it comes to you now นะคะ เขาบอกว่า ลองคิดดูซิ ลองตัดสินใจซิว่าคุณต้องการอะไรกันแน่นะคะ เอาไม่ใช่ <laughs> what you want so that it comes to you now สิ่งที่คุณต้องการกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ เขาบอกอย่างนี้ เอา sorry ด้วย <laughs> ไม่หมอสายตาไม่ดี อ่ะ สบายใจขึ้นไหมคนโสด คนโสดเป็นไพ่ดีนะ โดยภาพรวมแล้วอะแต่ว่า อย่าลืมนะว่าไพ่บอกว่านี่ Devil ระวังคนที่เข้ามานะคะ คุณอย่าเพิ่งไว้ใจเขาง่ายๆนะ ไม่ใช่ใครเข้ามาทุกคนก็เหมาว่าเขาเป็น true love หมดไม่ใช่นะคะ คือการเข้ามาในครั้งนี้เนี่ย บางทีอาจจะไม่ได้เข้ามาคนเดียวด้วย คนที่คุณรอเนี่ยไพ่แห่งพรหมลิขิตมันก็มาแล้วนะ เนี่ยยังไงเวลายังไงเวลาก็จะนำพาเขามาหาคุณแน่ๆล่ะ แต่อย่าลืมว่าบางคนที่เข้ามาหนึ่งในนั้น อาจจะไม่ได้โสดจริงๆนะ นะคะ หรือ Devil อาจจะหมายถึง การพบคนที่ เขามาหวังอะไรบางอย่างจากคุณนะคะ แต่เขาไม่ได้คิดจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ อย่างนี้ก็เป็นได้ มาดูคนมีคู่ คนมีคู่ความรักอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ใครที่มี มีคู่ที่คบ เขาเรียกอะไร คู่รักที่มีความสัมพันธ์แบบ long distance relationship เนี่ย ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความคิดถึงกันนะคะ ยังมีการไว้ใจกันได้อยู่นะคะ คุณก็ไพ่เขาก็บอกว่าขอให้คุณเชื่อนะคะ นี่เชื่อในตัวคนรักนะคะ นะ ยังดีความรักยังดีอยู่นะ ไม่มีอะไร อย่ากังวลมากนะคะ แล้วก็คู่ของคุณเนี่ยมันเป็นความรักจริงๆนะ แล้วก็ถ้าคุณคาดหวัง การกลับมาพบกันในเร็วๆนี้นะคะ สถานการณ์ก็บอกว่าเป็นใจแล้วนะคะ เดี๋ยวจะได้เจอกันเร็วๆนี้แน่นอน ขอให้อย่าขาดการติดต่อจากคนรักนะ มาดูซิว่าไพ่ อีกชุดหนึ่งจะบอกอะไร ให้กับคุณบ้างนะ นี่ ไพ่บอกว่า ชัดไหม ทำไมต้องเรียงแบบนี้ เอาไหม อ่ะ A kiss to remember นะคะ มันเป็น มันเป็นความทรงจำที่สวยงามระหว่างพวกคุณนะ อ่ะ มาดูคนโสดกันก่อน คนโสดนะคะ อะไรที่ดีงามเราก็เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดี นึกถึงเมื่อไหร่เราก็จะมีความสุขนะ แต่ถ้าสมมติว่าใครเข้ามาแล้ว มันเป็นอะไรที่ไม่ดีคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องจำ แต่ในบรรดาคนที่เข้ามาที่บอกว่าอาจจะเข้ามาหลายๆคนเนี่ยค่ะ คือมันอาจจะเป็นคู่ผ่านด้วยก็อาจจะมีหลายคนนะเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าอย่างไรก็ตามใครบางคนเนี่ย แม้ว่าเขาจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่ยังไงมันก็ยังคงมีความทรงจำที่ดี มีความทรงจำที่สวยงามว่าอย่างน้อยเนี่ยครั้งหนึ่งเราก็อ่ะ มีโมเมนต์ดีๆด้วยกันนะคะ ไพ่ใบที่สองคือ unforgettable นะ มันก็เป็นประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงนั่นแหละ คืออย่างน้อยอ่ะ เขาคนนี้มีโอกาสสูงมากที่จะเป็นไปในลักษณะของ soulmate ของคุณนะ แต่ soulmate ก็มีมีหลายแบบนะคะ soulmate คนที่เข้ามาคนนี้เดือนนี้ คุณต้องดูไปยาวๆก่อนนะ ว่าเขาใช่ใช่คู่ที่จะอยู่กับคุณไปนานๆหรือเปล่า หรือเขาเป็น soulmate ที่เข้ามาเพื่อเพื่อผ่านนะคะ นะ แต่อย่างไรก็ตามคนที่เข้ามาเขาจะทำให้คุณเนี่ยลืมเขาไม่ได้ มันเป็นความทรงจำที่ลืมได้ยากอย่างนี้ดีกว่า เนาะ อ่า love yourself นะคะ ในระหว่างที่คุณยังโสดนะ คุณยังไม่มีคู่ตุนางานกับเขาเนี่ย หรือยังไม่ได้แบบ fall in serious relationship เนี่ย คุณก็ จำเป็นที่จะต้องรักตัวเองนะคะ ไพ่เขาก็บอกว่าให้คุณรักตัวเองนะ นะ คนที่รักตัวเองนะคะ จะคู่ควรกับความรักที่ดีงามนะคะ จะคู่ควรกับคนที่ดีงามนะคะ เขาก็เลยบอกว่าให้คุณรักตัวเองนะ พอคุณรักตัวเองแล้วอยู่ในระดับพลังงานที่ดี คุณจะดึงดูดคนที่เขารักคุณ คุณจะดึงดูดรักที่ดีที่คุณคู่ควรเข้ามาแน่ๆนะคะ นะ เดี๋ยวคุณจะรู้ได้เอง จักรวาลเขาจะมาบอกคุณ เองแหละว่าคนนี้แหละใช่นะ สังเกตได้จากความรู้สึกนะ เอาละไพ่สามใบนี้สำหรับคนมีคู่นะคะ A Kiss to Remember Unforgettable แล้วก็ Love Yourself นะ มันจะใกล้เคียงกับคนโสดนะคะ ในระหว่างที่คุณรอคอยความรักของคุณยังดีอยู่นะ เมื่อกี้นี้ เอาล่ะ ขอให้เก็บความทรงจำที่สวยงามระหว่างคุณไว้นะคะ แล้วก็ ยังไงก็แล้วแต่นะ คุณยังมีเขาอยู่เสมอนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ คือไพ่เขาก็บอกมาประมาณนี้นะคะ มีความหวานแหววไหม คนมีคู่มีความสวีทหวานแหววไหม มันเป็นเหมือนความรู้สึกที่สุขใจนะ สุขใจแล้วก็สงบ สงบสุขมากกว่าทำนองนี้นะคะ เป็น เป็นความรักความสัมพันธ์แบบเรียบๆ ถ้าเกิดว่าใคร มีปัญหากันหรือมีเกณฑ์ทะเลาะกันอยู่เนี่ย แล้วยังแก้ไขลงตัวไม่ได้นะคะ ไพ่บอกว่า นี่ ใครทะเลาะกันมานะคะ นี่แหละ เดือนนี้แหละ จะได้มีโอกาสกลับมาคืนดีนะ เนี่ย เขาจะ เขาจะติดต่อกลับมา เขาอาจจะมาง้อคุณนะคะ เนี่ย เราจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมานะ มาขอเริ่มต้นใหม่นะ มาขอทำความเข้าใจใหม่ อย่างไรก็ตามคู่ของคุณนะ มันเป็นคู่ที่มีความเห็นอกเห็นใจกัน มีการดูแลกันนะคะ เป็นห่วงเป็นใย ถึงแม้ว่าจะมี อุปสรรคไปบ้าง อุปสรรคในเดือนนี้ของคนมีคู่ก็มีแค่ระยะทางนะคะ แล้วก็งานเยอะมาก ทำนองนี้นี่เอง ไม่ไม่ค่อยเน้นเป็นเรื่องเงินเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยมีเวลาให้กันบ้างมากกว่า แต่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคู่นะ แต่โดยรวมดีค่ะ มาดูเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องโรคที่ โรคที่เป็นลักษณะโรคเรื้อรังนะคะ โรคที่เขาเรียกว่าอะไรเกิดจาก ไม่ใช่เกิดจากสิ มันเป็นเดวิลมันเป็นโรคเรื้อรัง แล้วก็อาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์นะคะ อะไรแบบนี้นะ ใครมีความผิดปกติรู้สึกปวดท้อง ประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือว่าคุณผู้ชายนะคะ อาจจะต้อง ไปหาหมอนะ อย่าปล่อยให้ เขาเรียกว่าอะไร อย่าปล่อยให้ความกังวล มันไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องการเดินทาง ถ้าใครมีการเดินทางให้ระวังเจ็บป่วยจากการเดินทางนะคะ มีอะไรอีกไหม นอกเหนือจากการทำงานหนักเนาะ แล้วก็เป็นประเภทประเภทอยู่ในกลุ่มโรคติดต่อนะคะ แล้วก็โรคเรื้อรังที่ที่มันต้องใช้เวลาเวลารักษานานๆเงี้ย ก็จะเป็นกลุ่มนี้ แต่ถ้าใครไม่ป่วยนะคะ ก็จะทายว่า ก็ยัง ต้องระวังอยู่นิดนึง แต่ว่าไม่ต้องกังวลใจมากนะ ก็ยังสบายดีอยู่นะคะ เอาล่ะ ขอให้ชาวราศีลัคนาราศีกรกฎนะคะ มีความสุขมากๆนะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็ Littlezohoro ฝาก Subscribe YouTube Channel นี้ด้วยนะคะ ฝากฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วยเช่นกันนะคะ ในทาง Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ ดูดวงส่วนตัว แอดไลน์นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ